การเลือกแฟน การหาแฟน มันมีความจำเป็นที่เราจะต้องเรียนด้วยไหมคะ หลายๆคนมีคำถามแบบนี้เข้ามานะคะว่า เออ ฉันจะมีสามี ฉันก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องเรียนด้วย ฉันจะมีอะไรมันก็เรื่องของฉัน มันคือชีวิตของฉัน แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากมีชีวิตที่ดี คุณอยากมีคู่ที่ดี คุณมีความจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม การเลือกคู่ที่ถูก การเลือกคู่ที่ดี ก็ทำให้ชีวิตคุณพุ่งทะยานขึ้นไปได้แบบอย่างง่ายดาย แต่ถ้าคุณเลือกคู่ที่ผิด ชีวิตคุณก็จะรู้สึกผิดเจ็บจนตัวตายค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ มาฟังเทคนิคการเลือกคู่ที่ดีที่เอมจะถ่ายทอดและแนะนำให้กับทุกคน ซึ่งตอนที่เรายังแบบไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ ตอนที่เรายังเด็กยังอายุน้อยๆอะเราไม่ค่อยใส่ใจในการเลือกคู่หรอก เจอว่าเออคนนี้ดูดีชอบรู้สึกดีคบเลย อยากให้มองมากกว่านั้น การใช้ชีวิตคู่ การเลือกคู่มันไม่ได้มาอยู่แค่แบบวันสองวันเดือนสองเดือน สามสี่ห้าปีแล้วแยกทางนะคะ แต่มันมีอะไรมากกว่านั้น ถ้าคุณอยากได้คู่ที่ดี ข้อที่หนึ่งเลย เลือกถูกค่ะ ถ้าวันนี้คุณเลือกคนที่ถูกเข้ามาในชีวิต คนที่ใช่เข้ามาในชีวิต คุณจะไม่มีวันเสียใจเลย เพราะถ้าเลือกถูก คุณก็คือเจอคนที่ใช่ ในเรื่องปัญหาครอบครัวก็แทบจะไม่มีปัญหาอะไร เลือกถูกแล้ว เลือกคนที่แมทกับเรา คนที่เข้ากันกับเรา คนที่มีอะไรที่คล้ายๆกัน การดำเนินของชีวิตคู่จะไปได้ดีค่ะ ข้อที่สอง เลือกผู้ชายที่มี passion ผู้ชายที่มี passion คือผู้ชายที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน มีเป้าหมายว่าเขาจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ คือมี plan ในอนาคตที่สร้างไว้แบบแน่วแน่และตั้งใจมากๆ ถ้าสมมุติว่าคุณเลือกคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตนะคะ อนาคตชีวิตความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะจะไปได้ไกลมาก ถ้าผู้ชายที่มี passion น่ะก็จะทำให้คุณนะคะ มีชีวิตที่ดีขึ้น อย่างเช่นถ้าเขาหลงไหลในการทำธุรกิจอ่ะ แน่นอนในอนาคตของคุณนะคะ ก็จะเป็นคนที่สุขสบาย ในอนาคตคือมีสามีที่ดีและรวย แล้วก็ข้อที่สามนะคะ เลือกคนที่ดูแล take care และให้เกียรติคุณ ผู้ชายที่ดูแล take care และให้เกียรติผู้หญิงนะคะ ใส่ใจ ต่อให้วันนี้เขาจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากมายแค่ไหน เขาจะไม่มีวันทิ้งคุณ มีผู้ชายหลายคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตร่ำรวยเยอะแยะนะคะ สุดท้ายแล้วเขาก็ทิ้งคุณไปมีคนอื่น เพราะเขาไม่ได้มีความรักความใส่ใจการดูแลซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญและจำเป็นในการเลือกคู่ชีวิต เรียกว่าเลือกคู่แล้วทำให้ชีวิตเจริญนะคะ อย่ามองแค่ผิวเผิน ใครสนใจที่อยากจะลงเรียนในเรื่องของการเลือกคู่ที่ดี การดูว่าผู้ชายแบบนี้แบบนี้ดีไหม สามารถส่งข้อความมาหาเอมได้นะคะ พร้อมที่จะทำให้ชีวิตในอนาคตคุณน่ะ ในคู่ถัดไปอะค่ะ เป็นชีวิตที่แบบดีเยี่ยม the best แห่งปีเลย